สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญก็ยังคงเป็นตอนพิเศษอยู่นะครับในเรื่องราวของการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภ ร่วมกันระหว่างดาวมฤตยูแล้วก็ดาวพฤหัสบดี ในตอนนี้ก็จะเป็นตอนของชาวลัคนาราศีสิงห์เมื่อมีดาวมฤตยูสถิตอยู่ในเรือน กัมมะ สำหรับคำพยากรณ์ในชุดนี้ก็จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงเวลาตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2567 จนถึงประมาณปลายเดือนเมษายน 2568 ซึ่งก็อย่างที่กล่าวแล้วนะครับว่าเป็นช่วงเวลาที่ดาวมฤตยูสถิตอยู่ในราศีพฤษภภพกัมมะของชาวลัคนาราศีสิงห์ แล้วก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าไปสถิตร่วมอยู่ด้วยตลอดใน ช่วงระยะเวลาที่กล่าวมา สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ดาวมฤตยูโคจรย้ายออกจากราศีเมษมาสถิตที่ราศีพฤษภซึ่งเป็นภพกัมมะของท่านก็ตั้งแต่ 8 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมาแล้วก็จะสถิตยาวไปจนถึงประมาณกลางเดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2572 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ ในด้านของหน้าที่อาชีพการงานความรับผิดชอบโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดีได้โคจรเข้ามาร่วมด้วย ในช่วงเวลานี้ ที่ต้องบอกกับชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญก็เพราะว่าในขณะที่ท่านกำลังมองหาหนทางใหม่ๆให้กับเส้นทางอาชีพของท่าน เรียกว่าในช่วงนี้ถือว่าเป็นระยะที่กำลังตั้งไข่อยู่นั้นก็ถือว่าโชคดีที่ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้ามาร่วม สถิตร่วมอยู่ด้วย ในจังหวะเวลาที่ถือว่าเหมาะสมพอดีทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านก็จะมีโอกาสที่ดีในการมองเห็น ช่องทางใหม่ๆที่เหมาะสมกับตัวท่านได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วขึ้นไม่ต้อง เสียเวลาคลำหาอยู่นานนะครับไม่ต้องเสียเวลาในการไปแสวงหาเส้นทางอื่นๆมากนักเรียกว่าก็ได้มีดาวพฤหัสบดีเข้ามาช่วยในการกำกับให้ไปในเส้นทางที่ ถูกต้องดีงามสำหรับตัวชาวลัคนาราศีสิงห์นั่นเอง ผลกระทบจากดาวมฤตยูที่โคจรอยู่ในภพกัมมะของท่านในช่วงเวลาที่กล่าวถึงนี้ในช่วงแรกๆก็ถือว่ายังไม่ได้เป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านจะมีความสะดวกสบายหรือมีความสุขในการทำงานหรือในหน้าที่การงานของท่านมากนักถึงแม้ว่าดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้ามาในราศีพฤษภแล้ว แต่ว่าเมื่อเข้าสู่ช่วงไตรมาสที่ 3 ของปี 2567 ก็คือช่วงกลางปีนี้เป็นต้นไปก็จะเป็นช่วงเวลาที่ท่าน ซึ่งกำลังพยายามที่จะปรับเปลี่ยนวางรากฐานหรือแสวงหาเส้นทางของอาชีพการงานในทิศทางใหม่ๆก็จะเริ่ม มองเห็นแล้วก็จะเริ่มจับทิศทาง ที่ท่านคิดว่าใช่ ทิศทางที่ท่านคิดว่าเป็นทิศทางที่ตัวท่านเองนั้นต้องการได้ชัดเจนขึ้น ก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เกิดความสงบ สามารถที่จะรวบรวม พลังกายพลังใจเรียกว่ามีสมาธินะครับตัวท่านเองก็จะมีสมาธิมากขึ้นในการที่จะไปทุ่มเทให้กับหน้าที่การงานรวมไปถึงความรับผิดชอบในงานใหม่ๆของท่านอย่างเต็มที่ ชาวลัคนาราศีสิงห์บางกลุ่มหรืออีกหลายท่านก็มีโอกาสนะครับที่ท่านจะได้ ต้องเข้าไปปรับเปลี่ยนเข้าไปรับผิดชอบดูแลหรือต้องทำการปฏิรูปธุรกิจการค้าของครอบครัวที่ท่านได้รับมาหรือได้รับมอบหมายมาหรือบางท่านก็ได้เข้าไปบริหารจัดการ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในกลุ่มนี้ หากท่านต้องการประสบความสำเร็จ ก็ต้อง ทุ่มเทพลังของท่านและก็ทรัพยากรต่างๆที่ท่านมี แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือท่านต้องมีความกล้าที่จะปรับเปลี่ยนออกจากจุดเดิมๆหรือเส้นทางเดิมๆซึ่งจะส่งผลดีต่อธุรกิจที่ท่านเข้าไปรับผิดชอบดูแล นะครับส่งผลดีต่อหน้าที่การงานที่ท่านต้องเข้าไปรับผิดชอบ ซึ่ง ผลดีที่ได้ก็จะมากกว่าวิธีการที่ท่านอาจจะถูกบังคับให้เปลี่ยนจากภายนอกอย่างแน่นอน ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่าน ก็ต้องขอทำความเข้าใจกับท่านด้วยนะครับว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านเข้าไปรับผิดชอบดูแลในการที่จะปรับเปลี่ยนวางรากฐานด้วยความเหน็ดเหนื่อยทั้งแรงกายแรงใจของท่านนั้นไม่ใช่สิ่งที่จะให้ผลตอบแทนต่อท่านภายในปีนี้หรือภายในระยะเวลาอันรวดเร็วสั้นๆแต่เป็นเรื่องที่ท่านยังต้องใช้เวลาเพื่อฝ่าฟันอุปสรรคแล้วก็สั่งสมอำนาจบารมีแสดงศักยภาพของตัวท่านออกมาให้เห็น ให้เป็นที่ยอมรับของบุคคลต่างๆรอบๆท่าน และจะทำให้ท่านได้รับความเชื่อถือได้รับเกียรติอย่างสูงในแวดวง การงานหรือในแวดวงของหน้าที่ความรับผิดชอบของท่านที่ท่านได้กระทำอยู่ แนวทางที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ควรเลือกมาใช้ในการวางรากฐาน ให้ครรลองชีวิตของท่านโดดเด่นเป็นที่ยอมรับนับถือนั้นท่านต้องกล้าเลือกแนวทางที่แปลกใหม่ซึ่งมีความแตกต่างไปจากคนอื่นๆในรูปแบบใหม่ๆวิธีการใหม่ๆเป็นงานทางด้านนวัตกรรมหรือเป็นงานที่ เรียกว่าโชว์ความแปลกใหม่ซึ่งไม่เหมือนกับ ธุรกิจของผู้อื่นที่อยู่ในแวดวงธุรกิจเดียวกันนะครับ ซึ่งงานในลักษณะนี้ในปีถัดๆไป ท่านถึงจะเริ่มมองเห็นหนทางเส้นทางสู่ความสำเร็จได้แต่ถ้าท่านทับเส้นทางเดิมหรือรอยเดิมในธุรกิจนั้นๆ โอกาสของท่านก็จะ น้อยลงนั่นเองนั่นก็เป็นการแนะนำให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ได้ทราบถึงเส้นทางหรือ หนทางที่ท่านจะแสวงหาความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงาน แล้วก็ยังมีเรื่องราวที่ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับในช่วงเวลานี้ต้องระมัดระวัง ช่วงเวลาที่ดาวมฤตยูโคจรในราศีพฤษภร่วมอยู่กับดาวพฤหัสบดีนั้นนะครับ อย่างแรกก็คือท่านต้องระมัดระวังการทำสัญญาทางธุรกิจ ข้อตกลงทางการค้าหรือการทำข้อตกลงต่างๆในด้านที่มีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องเป็นเรื่องที่ตัวท่านต้องรอบคอบระมัดระวังจะได้ไม่เสียผลประโยชน์ในระยะยาวเรื่องที่2ก็คือชาวลัคนาราศีสิงห์อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงต่างๆในด้านการงานที่จะมีเข้ามาเพียงแต่ท่านก็จะต้องเตรียมตัวของท่านเองให้พร้อมรับมือ เรียกว่า ประมาทไม่ได้ตัวท่านเองต้องพร้อมรับมือเสมอแล้วก็ควรเลือกที่จะ ปรับเปลี่ยนด้วยตัวของท่านเองอย่าเป็นลักษณะที่ เหมือนกับท่านถูกบังคับให้ปรับเปลี่ยนซึ่งอาจจะเป็นไปในทิศทางที่ทำให้ท่านไม่ได้มีความสุขกับการทำงานนั้นๆเรื่องที่3ก็เป็นสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์บางกลุ่มบางท่านนะครับที่ในช่วงเวลาขวบปีที่กล่าวมานี้นะครับดาวพฤหัสบดีตกอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่เอื้อประโยชน์ต่อท่าน ก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษอย่างเช่นว่าการที่ดาวพฤหัสบดี เป็นภูมิกาลกินีจรในช่วงเวลานี้เพราะแทนที่ท่านจะได้รับผลดีก็อาจจะกลับกลายเป็นว่า ท่านอาจจะมีเรื่องกระทบกระทั่งกับผู้บังคับบัญชาหรือหัวหน้างานหรือไปมีเรื่องไม่ดีงามเกิดขึ้นในหน้าที่การงานที่ท่านรับผิดชอบอยู่ทำให้ท่านต้อง เกิดเรียกว่าเสื่อมเสียชื่อเสียง ขาดความน่าเชื่อถือ หรือเสื่อมเสียเกียรติยศ ของท่านไป ชาวลัคนาราศีสิงห์ในกลุ่มนี้ท่านต้องระวังให้มาก ควรจะต้องประคับประคองครรลองชีวิต ในเรื่องของหน้าที่การงานของท่านในช่วงนี้ให้ดี ก็เป็นในช่วงเวลาที่ ท่านต้องลองตรวจดวงชะตากับโหรส่วนตัวของท่านดูนะครับว่าดาวพฤหัสบดีของท่านในช่วงเวลานี้ มีลักษณะเป็นอย่างไรต่อพื้นดวงชะตานะครับ เป็นกาลกินีจรหรือไม่ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยทีเดียว ก็ชาวลัคนาราศีสิงห์ก็จะมีอยู่ 2-3 เรื่องที่ต้อง ระมัดระวังนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆของชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านก็สามารถที่จะ ย้อนหลังทบทวนคำทำนายหรือคำพยากรณ์ต่างๆของทางช่องสาระสำราญได้เลยนะครับ เพราะว่าเราก็มี ออกคำพยากรณ์มาครบทั้งหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ราหู ดาวเสาร์หรือว่า ดาวพฤหัสบดีนะครับ ก็ลอง ทบทวนกันดูนะครับ ได้เอามาใช้ เป็นเส้นทางเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนในช่วงขวบปีนี้ได้ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านประสบความสุขความสำเร็จใน หน้าที่การงานความรับผิดชอบของท่านในช่วงขวบปีนี้นะครับ สำหรับในตอนหน้า ทางช่องสาระสำราญจะนำเสนอเรื่องราวใดๆ ผู้ที่สนใจก็ รอติดตามกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ